สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Pearwa Lonu เลขที่เก้าอยู่ชั้นปวสหนึ่งทับหนึ่งเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้าวันนี้จะมาตัดวงจรไฟฟ้าแรงเคลื่อนสูงในระบบปรับอากาศค่ะ อย่างแรกที่ต้องทำคือใส่ชุด พี พี อี ถุงมือยางแว่นตานิรภัยหมวกนิรภัย ชุดกั๊บสะท้อนแสง รองเท้า safety นำกุญแจรถไฟฟ้าไปเก็บที่เก็บกุญแจค่ะ ขั้นตอนแรกตัดไฟฟ้าแรงเคลื่อนต่ำถอดขั้วลบของแบตเตอรี่ออกค่ะ หาปลั๊กไฟฟ้าแรงเคลื่อนสูง แล้วปลดล็อกค่ะ ดันขึ้น ดันขึ้นแล้วขยับปลั๊กซ้ายขวาเพื่อเอาปลั๊กออกค่ะ พอดึงปลั๊กออกแล้วหาผ้ามาปิดขณะปฏิบัติงานค่ะ หลังจาก discharge สิบนาทีเสร็จแล้วจะมาทำการถอดปลั๊กไฟฟ้าแรงเคลื่อนสูงของคอมเพรสเซอร์แอร์ค่ะ ให้ใช้ไขควงแบนหรือว่าโลหะลักษณะแบนดันปลั๊กออกค่ะ พอดันเสร็จแล้วนะคะ ให้ทำการกดง้างตัวล็อกขึ้นมานะคะ แล้วค่อยๆดึงปลั๊กออกค่ะ ขอบคุณ